สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน รับชมสรุปข่าวเด่นประจำเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาที ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วยนายสหพันธ์รุ่งโรจนพนิช สมาชิกวุฒิสภา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สี่พัน คน รวมทั้งอีก สิบสอง อำเภอ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งหมื่น คน วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนางวิมลทิพย์เวียงสิมมา รองนายกเหล่ากาชาด จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมรับสิ่งของบริจาค ในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมบริจาคเงินและสิ่งของ ได้แก่ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน ตู้เย็น โทรทัศน์ หม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อน พัดลม เตารีด อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม และอื่นๆ ณ บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาในเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ โรงแรมเดอะไซต์ริเวอร์แควร์ ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดงานแถลงแผนปฏิบัติการการตลาดท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยหน่วยงานราชการ ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว และสื่อมวลชนในพื้นที่เข้าร่วมงาน วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สนามที่ ห้า ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์ คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยาน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ตัดสินสหพันธ์จักรยานนานาชาติ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธี วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับนางสาวหว่องเสี่ยวผิง แคเทอริน เอกอัครราชทูตวิสามัญ ผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ประจำประเทศไทยและคณะ ในโอกาสเดินทางมาเยือนจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นภาพรวมด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม การค้า การลงทุน ความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศสิงคโปร์ และประเทศไทยในระดับจังหวัด โดยมีนายบัณฑิตพรหมทอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมบุษราคัม ชั้นหนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งฝนหลวง พร้อมด้วยนางสาวรังสิมาลัทนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล นางสาวชมัยณัฐ ทองแย้ม อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด นายสุรศักดิ์รัตนาพันธ์ รองอัยการจังหวัด ร้อยตำรวจเอกสานิตบุญสิริ อัยการอาวุโส หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พนักงานภาครัฐและภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยพร้อมเพรียง ต่อมาในเวลา สิบเก้านาฬิกา ณ พื้นที่ตั้งทัพรับศึกบ้านลิ้นช้าง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานบ้านลิ้นช้าง ท่องเที่ยววิถีไทย สุขใจวิถีชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดอกเตอร์ปราโมทย์ อุ่นจิตสกุล นายกเทศมนตรีเมืองปากแพรก กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นักท่องเที่ยว และประชาชนร่วมพิธีเปิดงาน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจ ติดตามการดำเนินงานตามโครงการกำลังใจ ณ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายสหการเพชรนรินทร์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายสนธยาสิงหราณอยุธยา ผู้บังคับการเรือนจำพิเศษพัทยา รักษาราชการแทนผู้บังคับการเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเจ้าของสถานประกอบการ คนต้นแบบ ร่วมต้อนรับและเข้าประชุม เพื่อรับฟังการนำเสนอความคืบหน้า การดำเนินงานในโครงการกำลังใจ ในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา จากการติดตามงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแควน้อยชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นางชื่นชีวันลิมธีรกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน และลงพื้นที่เพื่อสอดส่องโครงการกิจกรรม สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านลำเหย ในพื้นที่อำเภอบ่อพลอย พร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมรายงานผลการดำเนินงาน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแคว ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการแถลงข่าว การจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนางวิมลทิพย์เวียงสิมมา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี รักษาการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายธรัตน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ประวัติกิจธรรมกูลนิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกบรรจงอมฤต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นายอุกิจบุษบง รองนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายประสิทธิ์ปิ่มบุญ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมแถลงข่าว โดยมีนายวุฒิพงศ์สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สื่อมวลชน และชาวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมรับฟังการแถลงข่าว วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์ และพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศลเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชน เข้าร่วมพิธี ณ ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช เทศบาลเมืองกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาในเวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมเอราวัณชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สังกัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมทั้งผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ จำนวน สาม ราย และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว และงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ต่อมาในเวลา เก้านาฬิกา ณ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนางวิมลทิพย์เวียงสิมมา รักษาราชการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายชาคริตตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พลอากาศตรีอภิรัตน์รังสิมาการ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคีเครือข่าย จากภาครัฐ และภาคเอกชน เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีพลโทนายแพทย์อำนาจบาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม หนาวนี้ทำดีเพื่อพ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบสาม โดยมีเป้าหมายบรรเทาภัยหนาวแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขบุรี และอำเภอศรีสวัสดิ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ต่อมาในเวลา สิบนาฬิกา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษาและค่ายอาสา สิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏ กลุ่มภาคกลาง และรัตนโกสินทร์ครั้งที่สอง ในการนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พจนี สุขชาวนา ให้การต้อนรับ และนายกองค์การบริหารกิจการนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ โดยมีนายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดกาญจนบุรี คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั้ง สิบสี่ สถาบัน บุคลากร กองพัฒนานักศึกษาและผู้แทนแกนนำนักศึกษากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน เข้าร่วมพิธีเปิด
สะพานข้ามแม่น้ำแควทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่สร้างโดยเชลยศึกนับหมื่นคน ตำนานรอยจารึกสู่สันติภาพ
มาร่วมกันย้อนรำลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แห่งการเรียนรู้ จากสภาพความโหดร้ายเป็นความทรงจำของมิตรภาพ จนกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี
ที่นี่คืออนุสรณ์แห่งสงครามมหาเอเชียบูรพา เรื่องราวมิตรภาพที่งดงามและความประทับใจ พบกับไฮไลท์สุดยิ่งใหญ่ การแสดงแสงเสียงระเบิดเหนือสายน้ำ บอกเล่าเรื่องราวสงครามโลกครั้งที่สอง มาร่วมแต่งกายย้อนยุคจากหลากหลายเชื้อชาติที่เกี่ยวข้องกับสงคราม
มาร่วมลุ้นรางวัลใหญ่กับมัจฉากาชาดและสลากกาชาดการกุศล เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องจังหวัดกาญจนบุรี
ชมการแสดงแสงเสียง ตำนานรอยจารึกสู่สันติภาพ และการแสดงโดรนแปลอักษร ชมขบวนรถบุพชาติสุดยิ่งใหญ่ตระการตา การเดินแบบผ้าไทยตรีม ผ้าไทยใส่ให้สนุก พลาดไม่ได้กับการประกวดเทพีสันติภาพ การประกวดสาวงามเมืองกาญ มาร่วมเชียร์และให้กำลังใจ การประกวดร้องเพลง ช็อปของดีของอร่อย มากมายจากทั่วประเทศ ถูกใจสายกินแน่นอน ชิลกับคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปินดัง ไม่ว่าจะเป็นไททศมิตร ค็อกเทล บิ๊กแอด คาราบาว และอีกมากมาย ตลอด สิบเอ็ด วันเต็ม ชม ช็อป ชิล เข้าชมฟรีตลอดงาน
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
เรามาร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยว
พบกันที่งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ชาวกาญจนบุรียินดีต้อนรับทุกท่านด้วยมิตรภาพนะคะ
แล้วพบกันครับ